ต้องอย่างนี้เนี่ยฉะนั้นแล้วว่าหลวงพี่ไปไปเจอกับญาติโยมตามที่ต่างๆสมัยก่อนที่ยังเดินทางไปทำหน้าที่อยู่อะ ก็มักจะบอกกับทุกคนเลยบอกว่า นี่นะ ถ้าเราจะรู้ว่า ท่านใดคือครูบาอาจารย์ของเราเนี่ย เราสังเกตง่ายเลยว่า เมื่อท่านสอนให้เราละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส แล้วเราทำตาม กินเหล้าไหมเลิกนะ สูบบุหรี่ไหม เลิกนะ เออ นี่แหละครูบาอาจารย์ของเราเนาะฉะนั้นก็ต้องไปแสวงหาเนาะ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องนี้ปัญจวุฒิกุมารโพธิสัตว์ท่านก็ได้ จุดเด่นในเรื่องของความเพียรเนาะคือการทำการงานที่ไม่คั่งค้าง ก็จะพาแวะในเรื่องของมงคลชีวิตอีกข้อหนึ่งเนาะ ทำงานไม่คั่งค้าง เราก็จะนึกถึงภาพของเจ้าตัวนี้เนาะ เจ้าตัวนี้คือเจ้าหมูตัวนี้นี่แหละดินพอกหางหมู ดินพอกนี่ก็เหมือนกับการงานที่มันคั่งค้างเนี่ยมันสะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันโตขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหมูตัวนี้ก็จะใช้ชีวิตไม่ปกติแล้ว ทีนี้เนี่ยท่านก็บอกว่า ค่าของคน อยู่ที่ผลของงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ถ้า ทำงานก็จะมีผลงานออกมา แต่บางท่านก็บอกว่า อะไรนะบอกไม่มีผลงานก็ไม่มีความไม่มีความผิดใช่ไหม <laughs> ก็อยู่ไปเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไรก็จะได้ไม่มีความผิดแต่จริงแล้วเนี่ยคุณค่ามันไม่มีไง คุณค่ามันอยู่ที่การงานที่เราทำออกมานี่แหละ ทีนี้เหตุที่ทำให้งานคั่งค้างเนี่ยก็มีด้วยกันสามเหตุ เหตุแรกก็คือทำงานไม่ถูกการเช่นไปตากผ้าตอนที่ฝนตก เหตุที่สองคือทำไม่ถูกวิธี เช่นไปขวาดพื้นก่อนแล้วค่อยไปขวาดเพดานเห็นไหมมันก็ต้องขวาดซ้ำอีกรอบนึง เหตุที่สามก็คือ ไม่ยอมทำงานอันนี้นี่สำคัญเลยมัวแต่รอเลิกยาม